สวัสดีครับผู้ที่ติดตามช่อง กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับวันนี้กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเขามาเปิดกล้วยเจ้าของอยู่กลางทุ่งนานะครับเนาะ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะไปถามแฟนผมนะครับว่ากล้วยตัวนี้ทองพอใดสูงเท่าไรนะครับเป็นลูกพอใดนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกแม่ลูกตัวผู้ตัวเมียเนาะครับนี่
เป็นแม่จ้า
ลูกสาวพอใดครับ
ลูกสาวเบิ่มค่ะ
ลูกสาวเบิ่มในจักเดือนเนาะครับนี่
เจ็ดเดือนกว่าจ้า
ลูกสาวเบิ่มในจักเดือนแม่ท้องไว้ครับนี่
ท้องแล้วค่ะ
แม่ท้องก็พอใดครับ
ท้องกับเก่าเจริญค่ะ
แม่ท้องก็พอเก่าเจริญนะครับเนาะ
ท้องได้หกเดือนค่ะ
ท้องจักเดือนแล้วครับนี่ ท้องในหกเดือนป่ะครับ
ค่ะ
โอ้มันนะครับพี่น้องเอ้ย ส่วนสูงแม่อยู่หลายปานใดเนาะครับนี่
ร้อยสี่สิบสี่บวกค่ะ
ร้อยสี่สิบสี่บวกเนาะครับเนาะโอ้สุดจัดปลัดบอกเลยครับพี่น้อง ทองก็พอเก่าเจริญได้สิได้หกเดือนเนาะครับเนาะลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับบ้าลูกสาวเจ็ดเดือนมานะครับนี่ครับ สุดจัดปลัดบอกเลยครับพี่น้องเอ้ยเข่าข้อดีหลังเลี้ยงอุ้ยหุยครับมันข้อลูกนะครับเนี่ย ถ่ายบอกสมโอตัดนะครับลูกก็ง่ายครับ บ้าเมืองไทยลูกนะครับ ลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
จ้าเบิ่มพันล้านค่ะ
อายุ หกเจ็ดเดือนกว่านะครับพี่น้องอายุหกเจ็ดเดือนกว่านะป้าเบิ่งเหงาหางนะพี่น้องเอ้ยฝ่ามือผมก็เป็นไงกว่านี้ครับเนี่ย ลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ของเงียบงามด้วยพี่น้องเอ้ยสุดจัดประหลัดบอกอยู่แล้วครับ โอ้มีของดีบ่ครับนี่
นี่ค่ะ
มีอย่างแน่ครับนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้า
มีตาเตรียมแจ่มจำนะครับเอิกหน้าบอกเผาอย่างงี้นะครับ นี่แหละครับกล้วยครับ งามอีหลีครับพี่น้องเอ้ยเขากันสอนเปิดกวางสวยนะครับเมื่อนี้ครับ สูงร้อยสี่สิบสี่นะครับทองกับพอเก่าเจริญนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านอายุเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับเนาะ ป๊าดของเงียบงามเลยพี่น้องเอ้ยบ่ผิดหวังนะครับตัวนี้ครับ งามอีหลีครับเออมันเนี่ยครับ ลูกสาวอายุเจ็ดเดือนแม่ท้องกับพอ เก่าเจริญหกเดือนเนาะครับพี่น้องป๊าดเบิ่งดากลูกเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันดากหมูครับมึงเนี่ยครับ เอาหางไงครับลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับอายุเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ นี่แหละครับกล้วย เบิ่งเข่าข้อนี่ครับป๊าดหลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยครับลูก เหลืองอีหุยสีดอกเหล้าดีนะครับ เดี๋ยวผมสิไปถามราคานะครับเนาะ เปิดราคาไปหลายไหนเนาะครับนี่ครับ
แสนหนึ่งหมื่นเอ้ยแสนห้าพันห้าหมื่นจ้า
โอ้ยแสนห้าหมื่นห้าพันครับเปิดไว้นะครับเนาะนี่แหละครับ
เออ จ้า
แสนห้าหมื่นห้าพันเด้อครับพี่น้องเด้อ อ๋อผมว่าบ่แพงนี่ครับพี่น้องกล้วยสูงร้อยสี่สิบสี่บวกนะครับพี่น้อง เปิดไว้ที่แสนห้าหมื่นห้าพันนะครับซื้อสองได้สามเด้อครับพี่น้องเด้อ เปิดไว้ที่แสนห้าหมื่นห้าพันนะครับ สนจิตสนใจสิเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรไว้นะครับเนาะ นี่แหละครับกล้วย เอามานี่ขอเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหกจ้า
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกหนึ่งสี่ศูนย์
หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับเนาะ
จ้า
คุ้ยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องโอ้ของเงี้ยงามเลยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยครับ เปิดไว้ที่หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องของเงี้ยงามนะครับเนาะ สุดจัดประหลัดบอกดีแล้วครับเอ้ยมันเนี่ยครับ เบื้องหางลูกเนี่ยหางหางแม่นะครับ ไทยบักสมโอตัดดีนะครับแม่ป้าแม่กระทองนะครับแม่ทองก็พอเก่าเจริญเด็กหกเดือนนะครับเนาะ โอ้ของเงียบงามนะครับ นี่แหละครับกล้วยงามๆครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเอ้ยพอได้เป็นกำลังใจผมนะครับหากล้วยแม่ลูกสูงงามๆมาฝากเนาะครับเนาะ อ๋องามเด้อพี่น้องเอ้ยลูกไหมครับอ่อนซ้อนลูกเลยครับแม่เขาข้อดีครับลูกไหม ลูกคือเขาข้อดีแต่พี่น้องเอ้ยมันเนี่ยครับ ลูกหนาเลี้ยงหุ้ยนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านมานะครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยลูกไหม สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเหมือนเดิมครับเด้อ นี่นะครับมาเบิ่งโคมที่สองต่อนะครับเนาะป้าดตัวนี้ก็ยาวปลรถไฟเด้อพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับมื้อนี้ไหมครับ มีแต่ของเงี้ยเงาเด้อครับมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปถามรายละเอียดตัวที่โคมที่สองนะครับเนาะ เอาโคมที่สองเป็นลูกพ่อลูกลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
ลูกผูจ้า
ลูกตัวผู้เป็นลูกพ่อได้ครับ
ลูกบ้านๆจ้า
ลูกไส้เป็นบานเนาะครับเนาะ
จ้า
แม่ผสมไปครับนี่
ผสมในยี่สิบมือแล้วค่ะ
ผสมในยี่สิบมือนะครับเนาะ
จ้า
ผสมก็พอได้ครับนี่
บ่มจูเนียร์ค่ะ
ผสมกับเบิ่มจูเนียร์ไปเนาะครับเนาะ
จ้า
ได้จักมือแล้วครับ
ได้ยี่สิบมือค่ะ
ได้ยี่สิบมือแล้วครับเนาะ
จ้า
แม่สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่บวกคือกันนะครับเนาะป๊าดแต่ว่าตัวนี้ซื้อสองเอาไปรุ่นสามครับเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่าโคมแรกซื้อสามได้ซื้อสองได้สามนะครับโคมแรกครับ
จ้า
มีแองตัวนี้ก็ยาวด้วยครับพี่น้องเอ้ยบ่ผิดหวังกันนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวยามมึงหลอบตัวนะพี่น้องลูกตัวผู้นะครับพี่น้องตัวนี้แต่ว่าแม่สูงร้อยสี่สิบสี่นะครับพี่น้อง งามเหมือนกันครับตัวนี้ครับมันนี้ครับป๊าดครับตัวนี้ แม่สูงร้อยสี่สิบสี่บวกนะครับได้ลูกไส้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปถามราคานะครับว่ากล้วยตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ นี่แหละครับป๊าดตัวนี้ก็ยาวกว่าแห่ตัวหวานเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ทองนะครับเนาะตัวนี้บ่ได้ประกันทองแต่ว่าตัวหันประกันทองนะครับเนาะโคมแรกประกันทองแต่ว่าโคมนี้บ่ประกันทองนะครับนี่เด้อ ของยาวๆครับมึงนี่ครับ เอามานี่ เปิดไปหลายมันเนาะครับนี่ครับ
เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นค่ะ
เปิดไปแสนหนึ่งหมื่น
จ้า
แม่งครับพี่น้องเอ้ยแต่ซื้อแม่ก็คุ้มค่าแล้วครับลูกได้ฟรีตัวนี้ครับเห็นป่ะครับ
จ้า
ลูกก็ได้ฟรีนะครับเปิดไปแสนหนึ่งหมื่นนะพี่น้องเอ้ยมึงนี่ครับ มีรถบริการส่งฟรีนะครับเนาะ
นี่ค่ะ
โอ้แม่นเลยพี่น้องเอ้ยของดีใส่สงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ยไผกำลังหาควายไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะเพิ่นมาเปิดราคาไปถูกๆด้วยครับโคมแรกเพิ่นเปิดหนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับโคมที่สองเปิดไปแสนหนึ่งหมื่นซื้อๆนะครับพี่น้องป๊าดควายสูงร้อยสี่สิบสี่เปิดถึงเดียวผมบาครับควายโคมนี้ครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาเลยนะครับเด้อศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับพี่น้องควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเอาจุงยางครับพี่เบิ่งในห้องมานี่เบิ่งทางยางเด้อพี่น้องเหยียบห้อยเก่าคือผู้เฒ่าวาบ่ครับเบิ่งในผลครับ ทางยางเหยียบห้อยเก่าดีบ่ครับเบิ่งในครับป๊าดแม่นได้เด้อพี่น้องเอ้ยของเงียบงามนะครับพี่น้อง คุณครับมึงดากเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ่ายบอกสมโอตัดเลยครับ สุดจัดประหลัดบอกอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับเปิดไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับกล้วยครับ ของเงี้ยเงาๆนะครับเนาะ เอาผมสียางผมรอบตัวรอบสุดท้ายนะครับนี่เด้อ โอ้แม่นเลยครับวันนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับมีตาเต็มนะครับตัวนี้แล้วมีตาเต็มกันนะครับ ตาเต็มแจ่มจำด้วยกันนะครับตัวนี้โอ้ตัวนี้เปิดไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่น้องพาดผมว่าบ่แพ้เป็นตะซื้อที่พี่น้องเอ้ยราคาที่มันเปิดไว้ครับ ขอสูงร้อยสี่สิบสี่บวกนะครับลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อแม่ผสมกับเบิ่มจูเนียร์ไว้แล้วครับได้ยี่สิบหมื่นนะครับเนาะ ถ่ายแม่ก็บ่ทีได้เด้อพี่น้องถ่ายบอกสมโอตัดเลยครับแม่นี่ครับ หางก็ยาวดีครับนี่ครับตัวลูกตัวผู้ลูกแถมนะครับ ซื้อแม่แถมลูกด้วยครับตัวนี้ครับลูกบนบ้านมานะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยพอได้เป็นกำลังใจผมหาควายแม่ลูกงามๆถูกๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งจังซี่แหละครับ ขอสวัสดีครับ